วันนี้พี่อ้อก็จะมาปลูกต้นโกสนที่ชำเอาไว้นะคะ ชำไว้เป็นเวลาประมาณ1เดือน ก็ติดรากงามดีแล้วนะคะ ก็คิดว่าวันนี้ก็จะไปปลูกแล้วล่ะ เห็นไหมคะ รากงามเลยค่ะ แต่วันนี้พี่อ้อไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่พี่อ้อปลูกให้ชมกันนะคะ เพราะว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลย วันนี้เหนื่อยค่ะ ก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะถ่ายคลิปนะ ท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ย พี่อ้อเอาดินเก่ามานะ เพื่อที่จะทำการปลูกค่ะ ซึ่งก็เป็นกระถางที่ต้นไม้ตายแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าต้นอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่แบบเป็นสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศนะคะ แล้วเขาไม่ทนแดดค่ะ ขาดน้ำประมาณ1สัปดาห์ก็ตายนะคะ พอดีไม่ได้รดน้ำนะ เพราะว่าพี่อ้อไม่อยู่บ้านค่ะ ก็เลยเอาดินเก่านี่แหละมาปลูก ปกติเวลาเราจะปลูกต้นไม้เนี่ย เราต้องเอาดินเก่าไปตากก่อนใช่ไหมคะ ประมาณสัก1สัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะ แต่พี่อ้อก็จะปลูกเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนใจร้อนค่ะ ไม่อยากจะรออีกละ <laughs> วันนี้ก็เลยจะต้องผสมดินใหม่ก่อนนะคะ ซึ่งพี่อ้อก็จะใช้วัสดุที่มีอยู่ค่ะ ก็จะใช้เป็นดินเก่า2ส่วน แกลบดำ1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วนก็เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ปูนขาว1ส่วนค่ะ ก็จะผสมคลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็จะเอามาปลูกนะ การปลูกต้นไม้ของพี่อ้อเนี่ยก็ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะอิงหลักวิชาการนะ ก็จะใช้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ประสบการณ์ที่เราเคยทำมานะคะ คือเราปลูกแบบไหนแล้วต้นไม้เราเจริญงอกงามนะ พี่อ้อก็จะทำแบบนั้นนะคะ ถ้าปลูกแบบไหนแล้วต้นไม้ไม่รอดต้นไม้ตาย เราก็จะเปลี่ยนวิธีนะคะ ปลูกต้นไม้ด้วยความสนุกเพลิดเพลิน ก็จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็ทำได้เรื่อยๆไม่เบื่อนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่อ้อก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปลูกเป็นจำนวน5ต้นค่ะ ที่ปลูกใส่กระถางใหญ่เพราะว่าพี่อ้อกะว่าจะเอาไปไว้หน้าบ้านนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารนะคะ พอเขาฟื้นตัวดีแล้ว พี่อ้อก็จะเอาไปไว้ที่หน้าบ้านค่ะ เพราะว่าบริเวณที่หน้าบ้านเนี่ยแดดส่องแรงมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปลูกใหม่ๆแล้วเราเอาไปไว้หน้าบ้านเลย ต้นไม้ก็จะตายนะคะ ตอนนี้พี่อ้อก็เลยเอาเขามาอนุบาลไว้อยู่ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแข็งแรงแล้วก็จะเอาไปไว้หน้าบ้านในตอนหลังค่ะ